หุบเขาเทวดา สามเฒ่าพาเที่ยวขอแยกเป็น2ตอนนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะนานเกินไป เอาล่ะ ชมรมรักการเที่ยวเองของสามเฒ่าพาเที่ยว ก็จะได้รู้ว่าเดินทางเที่ยวเองแบบเรียวๆ ไปหุบเขาเทวดานั้นต้องเจออะไรบ้าง ช่วย support สามเฒ่าพาเที่ยวด้วยการกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ผู้ติดตามไม่ถึง1,000 คน ไอโฆษณาที่เห็นแทรกเข้ามาเนี่ย พวกเราไม่ได้ตังค่ายานวดเลย ขอบคุณนะคะ ไปเที่ยวกันเลยจ้า ว่าแล้วก็เริ่มต้นเช้าวันเดินทางด้วยการเติมพลังด้วยเกี๊ยวน้ำแถวที่พักที่แสนอร่อย จากนั้นนั่ง Metro มาลงสถานี East railway station แล้วก็เดินตามป้ายภาษาอังกฤษที่บอกทางมา
มาลงสถานี East แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาตามทางที่บอกว่าเป็น railway station นั่นแหละ แล้วก็ผ่าน Security เหมือนเดิม
ชมรมรักการเที่ยวเองที่ดูคลิปสามเฒ่าพาเที่ยวมาหลายครั้งแล้วก็คงจะรู้ว่ารถไฟความเร็วสูงนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ถึงเวลาเดินทางไปสร้างเรากัน บนรถไฟความเร็วสูงมีที่กดน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยนะ ห้องน้ำห้องท่าก็สะอาดอยู่
สิ่งหนึ่งที่เห็นเนี่ยแปลกอย่างคือที่นั่งมาคือว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้รถไฟความเร็วสูงเขามีกระซีนี่ด้วยว่ะ แต่ก็คืออ่านไม่ออกนะเป็นภาษาจีน
ถึงแล้วสร้างเรา
ก็เดินออกมาแบบมั่วๆ แล้วก็มีคนเรียกรถ แล้วบอกว่าค่ารถคนละ30หยวน ก็เท่ากับบัส ก็เลยลองเสี่ยงมา เดี๋ยวก็รู้ว่าจะโดนเป็นอย่างไร ถึงแล้วจ้าเมืองสร้างเรา อากาศขมุกขมัวหน่อยๆเนาะ
รถแท็กซี่คันนี้ก็มาส่งเราถึงที่พัก ไม่มีปัญหาอะไร แลก WeChat เพื่อที่ว่าขากลับเราจะได้เรียกเขามารับได้สำหรับที่พักของเรามีชื่อว่ากู่ช่าง B&B ด้านหลังเป็นเขา และที่พักนี้นะ ด้านล่างก็ทำเป็นร้านอาหาร ก็อร่อยดี
ค่าอุปกรณ์ของใช้1หยวน ค่าข้าวคนละ2หยวน อุปกรณ์ต้องใช้คืออะไรคะ คืออันนี้จ้า แล้วเขาก็จะมีน้ำมาให้นะ เอาไปล้าง แล้วก็แกะ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยล้างถ้วยชาม ก็เลยงงว่า แล้วจะแพ็คไว้ทำแปะอะไรในเมื่อต้องล้างอีก มีคำถามจากคิ้วต่อ ใช่ไหมเข็ม
จากนั้นก็เดินไปที่ร้านขายของชำซื้อผลไม้และชาดื่มกัน
มาที่ร้านค้าร้านหนึ่ง หาซื้อขนมและผลไม้ นี่นะจ๊ะ สั่งแบบมั่วๆนะครับ สั่งรายการนี้นะครับ มันเขียนว่าแปลว่าชาโอริโอ ความเป็นจริงคืออะไร แบบเย็น เขาถามว่าเย็นหรือร้อน อ่ะคลิปพี่เข็ม ต้องเขย่าก่อนมั้ง โป๊ะ โอริโอ หรือเปล่า เป็นไงบ้างครับ อร่อยเหรอ เข็มบอกอร่อย เดี๋ยวยุนขอไปปลอกก็กิน
มาดูผลไม้ที่ซื้อเจร้านของชำ
ลูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวจะลองกินให้ดูนะ ลูกอะไรก็ไม่รู้
หวานหวาน
เหมือนอะไรปะ แยกไม่ออก ลักษณะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ไม่มีเม็ด กัดเข้าไปเป็นเนื้ออย่างเงี้ย กินเข้าไปแล้วมันเหมือนกลิ่นเหมือนเมลอนเลย ถ้าเปลือกมันรู้สึกจะขมนะที่เปลือก
อืม
มันจะกินเปลือก แต่ว่า มีดอะ
ไม่มี
มีดเราพกไม่ได้ไง รถไฟความเร็วสูง หรือรถไฟใต้ดินก็พกมีดไม่ได้ ใครมาเห็นลูกแบบนี้ก็
มันต้องมีมีดปอกเปลือก
ลองซื้อกินดูนะจ๊ะ อย่างต่อไปที่ซื้อก็คืออันนี้สาลี่หอม ไม่มีมีด เพราะงั้นก็กินอย่างเดียวคือทั้งเปลือก
อืม อืม สาลี่หอม
สาลี่หอม สาลี่ค่ะ
เออ
อร่อย มาหน้าหนาวผลไม้เยอะดี แอปเปิลก็มี
อืม
โอเค แต่ว่าอากาศหนาวนะ ของกินแหล่งต่อไปคือเครื่องดื่ม หล่อห้างกล้วย ยี่ห้อนี้ ขวดเท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้ว หล่อห้างกล้วย
หวานนี่หวานไม่หวานมากแต่มันก็ถ้าคนไทยมันก็จะหวานนะ
เราเคยกินยี่ห้ออื่นป่ะที่หวานกว่านี้
หวานที่เมืองไทยอ่ะ
เออ
สีแดงๆแบบนี้แต่ไม่รู้ยี่ห้อนี้หรือเปล่า
เออ
หวานหวาน
เออ
อันนี้หวานน้อยลง
โอเค
แต่มันก็หวาน
คงมีคำถามว่า ทำไมสามเฒ่าพาเที่ยวถึงไปพักในหุบเขาเทวดา คำตอบก็คือ งบไม่ถึงจ้า เพราะค่าห้องในนั้นน่ะคืนหนึ่ง 5-6 พัน เราเลยต้องเลือกสถานที่พักที่อยู่ไกลออกไปจากหุบเขานี้ แต่ว่าที่พักมีรถมาบริการรับส่งเราถึงที่หุบเขาเทวดา ตามสไตล์สามเฒ่าพาเที่ยวสนุกสุขประหยัด เอาละตอนหน้าจะพาไปเที่ยวหุบเขาเทวดาทั้งยามเย็นและยามค่ำคืน ช่วย support ช่องสามเฒ่าพาด้วยการกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ